เฮ้ย สวัสดีนาย
สวัสดี
สวัสดี โอ้โหชุดอะไรเนี่ยอลังการมาก
คิดมั่นไง
ผ้าคลุม โอ้โหคิดว่า
ชุด เอลซ่า
โอ้โหเอลซ่ารู้เปล่านี่ฉันแต่งเป็นอะไรรู้เปล่า
เอลเหรอ
ใช่ <laughs> นี่นะแล้ววันนี้นะเราก็จะ
เฮ้ย
มาท้านาย แข่งปั้น snowman กันใครปั้นได้สูงสุดนี่ชนะเลย
โอเคมาแล้วมาแล้วถ่ายไปแล้ว
เฮ้ยรอด้วยโอ้โห แหมไม่ค่อยเลย
นี่ไปดูพี่เอกมา
เออ
<chuckles>
แหมมีความดูโพยเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ เอาก็เขาเอาคิดก้อนอ่ะก็เลยไปนั่งดู
<laughs>
นี่
งี้ต้องชวนพี่เอกมาแข่งด้วยแล้วป่ะชวนพี่ฝนด้วยป่ะ
เอ้ย ไม่ทันแล้วเปล่าเขาเล่นไปไกลแล้ว
อ๋อเหรอโถเอ้ยไม่น่าเลยนี่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันวางก่อนนะ เฮ้ย โห
ได้ก้อนเล็กๆแล้วก้อนนึง
โหเดี๋ยวก่อนนะ ทางนั้นแบบสูงมากใครวะนั่น
สูงมากเลยอ่ะ
สูงมากเลยค่ะโอ้คนบ้านไหนนี้ <laughs> โอ้โอ้
ไถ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 
มีคนมามีคนมา นายต้องใจเย็นนะ
วู้ วู้วู
นายต้องใจเย็นนายต้องรอฉันก่อนนะ
้ รีเบิร์ละหนึ่งครั้ง
ใครจุดพลุอ่ะ
วู้ไถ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 
พี่เกตนายจุดพลุเหรอ
ใช่ rebirth ละหนึ่งครั้งไง ได้ snowman ละหนึ่งตัว
เอ้ย ฉันยังไม่ได้เลย โอ้โห เอ้ยนี่อุ้ยเอาฉันได้เหมือนกันนี่ว่าปาดแล้ว เฮ้ยเอ้ยพี่เกตนายอยู่ไหนเนี่ยเอ้ย ทำไมนอนงั้นน่ะ เอ้ยนี่นายสู้กับหมีเหรอนาย
ไม่เอาไม่เอา
<laughs>
เราจะมาปั้นหิมะอย่างเดียวเราจะไม่สู้กับใคร
โหปั้นลูกมาเริ่มเลยอ่ะเฮ้ยนี่มีกล่องเลเวล1อยู่ตรงนี้ด้วยเปิดขอเปิดได้ป่ะ เอาเพชรอ๋อต้องมีเพชรก่อนเว้ยนาย
ทำไมเจอแต่ ใช่ต้องมีสัตว์เลี้ยงก่อน
เราควรไปเอาเพชรไหมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเราปั้นให้เสร็จกันดิเพชรมันแพงไม่ใช่หรอ
เออได้เลย น่าจะอย่างนั้นนะ ป๊าด
เราขึ้นไปหาดูดีกว่า
โอ้ย
เขาขึ้นไปตรงนั้นปะ
น่ายัก เยี่ยม
ปิ้ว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  นี่ไง 215
อุ้ยมืดแล้ว
โอเพน
215
ฟอนส์เพชร ได้กบฟ้ามา
เอา นี่พี่เกตนายไปเปิดกบเหรอเปิดกบ
ใช่ได้กบฟ้ามา แล้วก็
ไปไม่เรียกเลยวะ
นี่
อ่ะ
เทคเอาท์
ไปสุ่มที่ไหนเนี่ย
นี่ตรงกลางไงตรงกลาง
นี่เหรอ ในบ้านเนี่ยนะ
ใช่ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
โอ้เป็นอย่างซี่
ได้กบมาแล้วกบฟ้า <chuckles> กระโดดดึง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 น่ารัก
เอ้ยไปเอาด้วย มาแล้ว อ้าวได้กบเหมือนกันว่ะ <laughs>
หมดแล้ว แล้ว
ได้ก็เหมือนกัน
แล้วอีกอันหนึ่งมันต้องใช้เท่าไหร่อะถึงจะสุ่มได้
215ก้อนเงิน
อีกอันหนึ่งดิ อีกอันหนึ่งดิอีกอันหนึ่งดิ
นี่ฉันได้อีกอันหนึ่งเหมือนกันเว้ยว้ายได้น้องแมว น่ารักอ่ะ ปังปามสวดยอดไปเลยครับ นี่พี่เกตเดี๋ยวฉันต้องเรียกน้องออกมาก่อนใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะ
ไหนดู silver ดิใช้เท่าไหร่2,000เลยเหรอ ยังมี ไม่ทันอันนั้นดิ
check out นี่เหรอ check out เหรอ
ไม่หนีกับอันนั้นไป ได้แมวเหมือนกัน
โถ่เอ้ย
สโนซี่ เปิดกล่องไปเลยแล้วกันมาดิสามกล่องรวด
เออ เอาว่ะได้อะไรอ่ะ
teddy bear
อุ้ย อุ้ยทำไมหน้าเหลี่ยมงั้นนะ
take out ใส่ให้หมดใส่ให้หมด
มันใส่หลายตัวได้ใช่ป่ะได้เลยมาเรา
ใช่
มาเป็น
เห็นเพื่อนเมื่อกี้เปล่าเพื่อนเมื่อกี้คือแบบ
ตั้งแก๊ง
มีเป็นกระจุกเลยอะเหมือนทำฟาร์มสัตว์เลี้ยงเลยอะย่อมย่อม
เออ เนี่ยรอบไปหมดเลยมีตัวทองด้วยนะอย่างเจ๋งเลย เฮ้ยอย่างนี้เราก็เปิดกล่องได้แล้วดิหากล่องก่อนนะหากล่องก่อนครับ
หมุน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 
กล่องเลเวล6นี่ฉันเลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่กล่องเลเวลหนึ่ง ปั๊บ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 ปั๊
โอ้เปิดได้เปิดได้
ม
ได้อะไรอ่ะ
อ๋อ เปิดกล่องเวลไหนก็ได้แต่ต้องเอาสัตว์เลี้ยงมาแบบลุมแกะ
อ๋อลุมแทะเอ้ย
ลุมแทะกล่องของขวัญ เนี่ย
เข้าผิดบ้านนะ
เปิด เนี่ยกำลังให้สัตว์เลี้ยงลุมแทะอยู่
ฉันหาบ้านตัวเองไม่เจอว่ะ โอ้ โอ้มีคนมากิ้งอยู่ข้างเราด้วย
โกโก้โกโก้
พี่เกต
อะไรเหรอ
พี่เกตมีตัวอะไรกระโดดดึงๆตามต้อง3ตัวไหนเยอะจัง
ใช่ มันคือสัตว์เลี้ยงมันแสนน่ารักไงล่ะโอ้โห
เลยนะ
เนี่ยกบลูกศรพิษสีน้ำเงินเห็นเปล่า
ปัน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 ไปปันปันปันไปเฮ้ยนั่นใครอะกำลังแกะของขวัญอยู่นั่น
แทะอย่างมันเลยดูสัตว์เลี้ยง
<laughs>
กล่องเวล32ให้สัตว์เลี้ยงเวลหนึ่งสามตัวลุมแทะ
แทะจนง่วง
บอกแทะจนฟันเหยินหมดแล้วอะกระต่ายอะ
<laughs>
ดูดิ
โอ้ ตรงนี้ อีลุงตุงนางมากครับตรงนี้คนเยอะมาก ดูสิวันนี้เราก็จะได้กี่ชั้นกันเฮ้ยมาแอบส่องของพี่เกตหน่อยดีกว่า
ปิ้วปิ้วปิ้ว
เฮ้ย สูงแล้วนะได้สูงอยู่เด้อ
เป็นลูกชิ้นยืนกินเลยอะดูดิ
หิวเหรอ
หิวแหละอยากกินอะ
หิวแหละ หิวแหละดูออก นี่เราแอบมาถ่ายในบ้านพี่เกตไป ขโมยสโนว์
ขโมยขโมยขโมย
เออขโมยอยู่มาบ้านพี่เกต
จ้า ไถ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 
ปั่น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  หมุน เข้าไป โอ้เย่ โอ้ยเมื่อย
ปิ้ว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  จุดพลุจุดพลุเฉลิมฉลอง เราไปดูสัตว์เลี้ยงอีกแปลงดีกว่า
เอ้ย เอออยากเปิดอีกอ่ะไปด้วยไปด้วยโอ้โหตรงนั้นอะไรนะพี่เกตคนตามเต็มไปหมดเลย
อ้าวสวัสดีไม่เห็น
<laughs>
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นกำลังไถนี่อยู่
เออต่างคนต่างถ่ายแน่
ไม่ได้ดูอะครับ
มาเลยครับ
นี่คือเท่าไรอะ
เอออยากเปิดกล่องเนี้ย
1,200เฮ้ย 2,100ยังไม่ถึงไถก่อนไถก่อนเก็บเงินเก็บเงิน
อุ้ยไม่ถึง เออเธอไปถ่ายก่อนไปถ่ายกันไปถ่าย ไปถ่ายเลยครับ
แล้วมัน up level สัตว์เลี้ยงยังไงอะ
มันต้องน่าจะต้องใช้ของอะไรปะ เราถามเอก
เราต้องเอาไปสู้กับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นเปล่า โปเกมอนเทรนเนอร์
เออ เออโปเกมอนเทรนเนอร์ไปอีก อุ้ยเนี่ยชอบของอันนี้มากเลยอ่ะเขามีลายด้วยเห็นป่ะพี่เกต
นั่นไง skin
อ๋อนั่นคือ skin ที่ว่าโอ้เป็นจังสิ
ที่เขาบอก ใช่
เอ้ยเอ้ยเนี่ยเขาเอาลูกบอลหิมะมาโขกเรา เขาเอาลูกบอลหิมะมาโขกหัวฉัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันแต่งหลอดไฟได้ด้วยเหรออุ้ยไม่ได้ว่ะเรื่องสวยงามมันต้องมาก่อนเลย เราเน้นสวยงามเว้ยพี่เกต you know นี่ฉันลองสู้กับ คุณตุ๊กตา snowman ตรงนี้ดูไม่เห็นเลือดลดเลยวะ อุ้ยชนะด้วย เย้ย สุดเจ๋ง เฮ้ยไหนขอดู Angry Bird หน่อยดิพี่เกต
นี่ไงตรงนี้
เฮ้ย น่ารักจังเลย รู้สึกปุกปิ๊ก เอ้ย เดี๋ยวขอเปิดสัตว์เลี้ยงก่อน ขอเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนนะ <laughs>
จะได้สัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งแล้วเฮ้ยได้แล้วนี่ว่า
เฮ้ยจริงเหรอ
Go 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 สัตว์เลี้ยงตัวที่ห้า
นี่เปิดเลยครับพี่น้องครับ อุ้ยฉันได้สิงโต
สิงโตเลยเหรอ
เออเทไปเลยละนะ เทสุดๆไปเลย
โก้
นี่ เป็นไง
เฮ้ยได้หมีบีแบแบ
ไหน มีแก้วเหรอ
นี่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 บีแบแบ
ไหนโอ้ยคนนั้นเขาเอา snowman บางมองไ่เห็นเด้
ดูดิ
ไหน อุ้ย
เนี่ย
เอ็งรู้ เต้า ไหนไหนมาเรามาตัดสินผลกันหน่อยสิ เรามาตัดสินผลหน่อยดิพี่เกต
ผลอะไรผลอะไร
snowman นายได้กี่ชั้นแล้ว
ผลไม้ปีศาจหรือเปล่าดูด้วยว่า
เอ้ย
rebirth ไป5ครั้งแล้ว
โอ้โหคนมันแน่จริงๆว่ะ ไหนของพี่เกตนายได้กี่ชั้น ลูกเดียวเอง
มัน rebirth ไปแล้ว
<laughs>
มาเดี๋ยวสร้างให้ใหญ่ๆเลย
เออเอาสิ อุ้ยตรงนี้เลี้ยงคนแคระหรอน่ารักจังเลย เฮ้ยมีคุณซานต้าด้วยน่ารักจังเลยโอ้โหอยากได้บ้างอ่ะ <laughs> โอ๊ย เฮ้ยใครมันปา snowball ใส่ฉันอีกแล้วเนี่ย
โอ้มัน sell ได้นี่
เซลอะไร
อ๋อ นี่ไงมันขายพวก candy ที่เราสุ่มได้มาขายได้แล้วเราจะได้ทอง
ขายไงอะ
เนี่ยเราขายก้อนทองเนี่ยตรงเนี้ยตรงไอ้ตุ๊กตาหุ่นทหารอะ
ตุ๊กตาหุ่นทหาร เนี่ยนะ
เฮ้ยแล้วเราก็เอาทองไปซื้อของอย่างนั้นเหรอใช่
เอ้ยเจ๋งเป้งไปเลยนาย
ขอลอง ไปดูดิว่าเราใช้ทองซื้ออะไรได้บ้างหรือว่าเราซื้อได้แค่สัตว์เลี้ยง ปุ๊บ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 ้
โอ ได้เยอะมาก
เราใช้ทองซื้ออะไรได้ไหม
มันฉันเห็นว่ามีแต่เงินน่ะ
อันนี้ งั้นทองก็เอาไว้อัปเกรดสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวใช่ไหมใช่
คิดว่าอย่างนั้นนะ
มีไม่พอค่ะ20อืม
โถไม่น่าเลย
ก็ลองอัปเกรดสัตว์เลี้ยงดูแล้วกัน อันนี้มีแต่อัพกระโดดอะไม่เอาอะ
พี่เกดทำไมนายก้มหน้าตลอดเลยเงยหน้าหน่อยสิ
เป็นลมเป็นลมแดด
<laughs> เป็นลมแดดมืดแล้วเว้ย
นี่แองกี้เบิร์ดเวล8แล้ว
เฮ้ย โอ้อย่างโหดครับพี่น้อง
นี่ร้อยแล้วพี่ฟ้ามาดูดูนี่
ไหน
นี่
โอ้โห โอ้สูงมาก เฮ้ย
Merry Christmas everyone yeah
โอ้ยสูงมากเลย ของฉันยัง
ไปดีกว่า
ไม่ได้เลย
ไปดีกว่าไปดีกว่าเจอกันนะ
ไปไหน จัง
เราขึ้นมาข้างบนได้ด้วย
ไปไหนอะ
เนี่ยข้างบน
ไปข้างบน ไปทำอะไรอะไรยังอะ เฮ้ยนี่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  โอ้ยเราถึงยอดแล้วว้าวว้าว Merry Christmas everyone เอาละได้เลิก เอ้ยใครอะเอ้ย เอ้ยพี่เกต เอง จะเอาอ๋อ อะเอาหรอ ป้าไง เอ้ย โอ้ย ฉันไม่ยอมหรอกนะ ไปเอาสิเอาไง
ขนาดยังไม่โดนเลย
โอ้ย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 
ครับ อืม
โอ้ย
เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า โอ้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  นี่ แล้ว snowman ของเราถึงแม้ว่าจะมาช้ากว่าพี่เกตแต่เราก็ไปถึงยอด สุดยอดไปเลยครับพี่น้อง เย้